สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับผม พา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มื้อนี้เดินทางมาหาท่านมหาพี่น้องนะครับ พามารับชมงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับ มาฟังมาชมนำกันครับ งวดนี้ท่านมหาว่าจังใดนะครับ เล่าสู่ฟังนะครับ ท่านมหาเพิ่นว่าเว้าสู่ฟังนะครับ
สู่กันฟัง
สู่กันฟังครับผม
เฮละออกไปครับ มา
กราบนมัสการครับท่านมหาครับผม
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
ทำบุญนำท่านมหาครับท่านผู้ชม
ทำบุญ
ทำบุญครับผม
ไอ้เบ้าไปจังได๋ เขาวินบ่
บ่วินนะครับผม บ่วินกับทำบุญครับผม
โอ้ เอา สาธุ
ทำบุญได้เด้อพี่น้องเด้อ คนเฮานะครับผม
เจริญ เจริญ อายุได้ทำบุญเด้อ แม่นครับ แม่น แม่น ถูกแล้ว
ครับผม
สาธุ สาธุ
ทำบุญก็จะได้บุญต่อยอดล่ะครับท่านมหา ครับผม
เออ เอา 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 เอา
เอา เป็นจังใดเนาะท่านมหางวดนี่
เออ
ครับ
เป็นจังใดติ
ฝันดีบ่หรือไปทางใดมา
ไป เออ ไปอันนั้นอยู่ ไปงานถวายพระพุทธรูปเพิ่นอยู่
งานทางใดท่านมหา
อำเภอหนองหานนี่ไป
ครับ
สองสามมื้อขึ้นหลังนั่น
ครับ
ไปก็ไปอันถวายสำนักเขาเจ้าดอก มันเป็นสำนักอิหยังกับปู่ทองคำ เคยได้ยินบ่
ปู่ทองคำ
แม่น อ๋อ มันเป็นก้อนหิน
ครับ
มันเป็นก้อนหินเขาเจ้า มันขึ้นอยู่นาเขาเจ้าไหม มันเป็นก้อนหินที่ว่าแต่มันมีรูปแกะสลักพระไหม
โอ้ มีรูปแกะสลักแกะสลักเป็นรูปพระ
แม่น แม่น
เพิ่นก็เลยเอิ้นปู่ทองคำบ่ค่ะ
แม่น เขาเจ้าว่าเพิ่นมาเข้ามาอันนั้น เขาเจ้าว่าลาวชื่อปู่ทองคำว่าซั่น
ค่ะ
บัดนี้ก็มีแต่ซุมมันอันอิหยังก็เป็นอิหยังก็สายมูทั้งนั้นแหละ
สายมู มีแต่สายมูไป
มีแต่สายมูไป ครับผม มีแต่สายมูไป ข้อยก็ได้ไปนำเขาหั่นละ เออเอาไปก็ไป
ครับ โอ้
เออ มาเอาไปก็ไป ก็ไปถวายอันพระพุทธรูป
ครับ
ไปถวายพระพุทธรูป ไปถวายพระพุทธรูปเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็อันอิหยังก็จุด คือว่าหั่นละ เคยบอกให้ฟังหั่นละ
ครับ
ครับ จุดธูป
จุดธูป อ๋อ
เลขธูป
เลขธูป
เอาเลขธูปมาฝาก
เอาเลขธูปมาฝาก
เออ
ค่ะ
ครับ
เอาเลขธูปมาฝาก
ครับผม
เอาเลขธูปมาฝาก
ได้ตัวใดล่ะครับ มา
เลขธูปเขาเจ้าได้ 905
905 โอ้
ตกใจ
ฮะ
ครับ
ตกใจค่ะ
ตกใจเป็นหยัง
เลขได้มา 905 ได้ท่านผู้ชมเด้อ
905 เลขธูป
ครับ
กับตัวนี้ล่ะ ไอ้เบา เพราะว่าคำนวณเหรียญๆ มันก็รอบมันมาแล้วเด้
ครับ
มันบ่ได้เฮ็ดหยังหลายเด้งวดนี้
ครับ
ตามที่เฮ็ดคำนวณเบิ่งก็ตัวนี้ก็มาอันดับหนึ่งนี่
ครับ
เก้านี่บ่ค่ะ
แม่นเลขเก้ามาอันดับหนึ่ง
ครับ
รอบดีอันดับสองนี่คือเลขศูนย์
ครับ
อันดับสามก็คือเลขห้า
ครับ
อันดับสี่ก็คือเลขสาม
โอ้นี่
อืม
เลขคือตัว
อืม
ของท่านมหาก็จะมีเก้ามีศูนย์มีสาม มีเก้ามีศูนย์มีห้ามีสาม
อืม
ถ้าวินคือสี่ตัวนี้
อืมแม่นครับ
นี่ครับท่านมหาว่าถ้าจับวินก็คือ 9053เห็นชัดป่ะพี่น้อง นะครับอาจจะท่านมหาเขียนปากกา อาจจะบ่ชัดปานใดนะครับ
อืม
โอ้
อืม
คือจับไหมเนี่ย
แม่นจับไม่หันล่ะครับ
ครับ
เพราะว่ามันก็ตรงกันแล้วมันตรงกับยอดผ้าป่าเขาเจ้าพร้อมเด้
อืม
ครับ
ลงตัวเดียวกันเป๊ะเลย ลงตัวเดียวกันเลย มันได้
9053ถ้าวินคือซีตัวนี้
3,000
ชุดวิน9053โอ้ค่ะ
3,750ผม
ครับ
งวดนี้มันจะมาหาศูนย์อีกบ่ค่ะ
905เนี่ย เป็นเลขทูบ
อืม เป็นเลขธูป
ครับ
เป็นเลขธูปแต่ว่าอันนี้คือ อัน ผมคำนวณ
เลขสูตร
เออเลขสูตรคำ
เลขสูตรของท่านมหาก็จะมีอยู่มีเก้า มีศูนย์มีหามีสาม
เออเด่นเอาเป็นตัวเด่นซะไป
เลขเด่น
เออ เออเป็นเลขเด่นให้
เลขเด่น
เลขเด่นเอาเด่นเด่นศูนย์กับเก้าก็พอบ่ต้องเออนั่นตัวนั้นมันรอบมันหน่อย
อ่า
ค่ะ
อืม
รอบมัน
เด่น0กับ9
เออเอาอันดับหนึ่งกับอันดับสอง
อื ม ครับอืม
<laughs> เอาอันดับหนึ่งกับอันดับสอง
ครับ
0กับ9 5กับ3เป็นตัวประกบอะค่ะ
เลขทูปเขาเจ้าจุดอยู่ใส่ก่อนครับ
จุดอยู่สำนักปู่ทองคำ
สำนักปู่ทองคำ
แม่น
นะครับผมมาจากสำนักปู่ทองคำ
สำนักปู่ สำนักปู่ทองคำไปถวายพระพุทธรูปเพิ่นก็
อืม
บ่แม่นแม่ใหญ่อันนั้นเพิ่นมาแต่เพิ่นเป็นนางเอกหมอลำพู้นเด้ให้เลาจูดนี่
อื ม
เลือกคนที่ดวงดีที่สุด
ครับ
ค่ะ
มาเพราะว่าเรา เป็น นางเอกคณะหมอลำ
ในคณะหมอลำ
แม่นเลาว่าเลาสิลองจูดเบิ่งก็เลยให้เลาจูด
ครับผมสองตัวนี่ให้ตัดตัวไหนท่านมหามักตัวไหนสองตัวนี่
ฮ้วยคันมักผมก็มัก มันยังเก่ามันยังมาอยู่เดะ
ครับ
ไอ้บ่าว
ตัดจะได้ศูนย์หา
เออนี่ล่ะนี่ล่ะ9005นี่90นี่
ศูนย์หา
อืม
นะครับ ศูนย์หาเก้าศูนย์
อืม อืม
เก้าหา
อืม
อ่า นะครับ
เอาตัวนี้ไปก่อน
ครับ
เดี๋ยว
เลขทูบนี่ไปก่อน
โค้งสุดท้ายจังว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับผม
คันพ้อกันดอกว่า
ถ้าพอกันถ้าท่านมหาอยู่แต่ว่าถ้าผู้ใดมักวิ่นก็จับในชุดนี้
ค่ะ
ครับ
9053จะมีสามอีกตัวหนึ่ง
อืม
อ่า ตอนนี้นี่บริจับให้เห็นบ่ในชุด4ตัวนี่ท่านมหา
บ่ได้จับให้บ่ได้จับให้ครับ
ครับ นี่ท่านผู้ชม
หันเด่นนี่คือเด่นเก้าคือเก่าหั่นล่ะเด่นเก้า
เด่น9 วิ่ง 9ด้วยท่านผู้ชมเด้อ
เด่นเก้า วิ่งเก้าก็ได้เออวิ่งเก้าก็ได้ วิ่งเก้าก็ได้
วิ่ง9กับ0หรือ
เออวิ่งเก้ากับศูนย์นั่นล่ะ
เอาท่านผู้ชมในวิ่งนี่แหละครับผม ท่านมหาว่าถ้าวิ่ง นะครับมี9กับ0งวดนี้ นะครับท่านผู้ชม นี่ เด่น9กับ0 นะครับ
ไอ้เบ้าไปไกลเป็นจังได๋แน่ซั่นน่ะ
ครับ ช่วง งวดนี้ป่ะครับ
แม่นครับแม่น
งวดนี้ก็เก้าไม่แห้งอยู่ครับผมแต่ว่าศูนย์นี่ เพิ่นว่าศูนย์นี่บ่มา
ส่วนลงมาคือนี่ล่ะให้เออให้พากันพิจารณาเอา
ศูนย์ดับบนดับล่างว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าเก้านี่มาแห้งอยู่แต่ว่างวดนี้เก้าท่านผู้ชมเก้ามาแรง
อืมอืม อืม อืมอืม
<coughs> นี่
อืม
93 95กระดังอยู่
อืม อืม
นะครับท่านผู้ชม หรือผู้ใดมักในนี่พี่น้องจับเอานับวินเอาในนี่
อืม
อันนี้สูตรของท่านมหา4ตัว เด่นจับมาให้แล้ว4ตัว นี่ครับ9053นี่ สูตรของท่านมหาจับคัดเด่นมาให้แล้วแต่ว่านี้เด่นคักๆคือ9กับ0นะท่านมหาเนาะ
เก้ากับศูนย์ครับโอ้
บ่
เก้านี่มา
ครับ
หนึ่งเลยแหละเก้านี่
บ่ฟันเนี่ยบ่ท่านมหา
มาอันดับหนึ่ง ฝันก็ โอ้ยฝันว่าเขาเจ้าเอาลาบเลือดมาให้แหม
อ
อื
ื
ม
ม
ลาบเป็ดแดงจึ่งเคืองอยู่ตายข้อยคือบ่กินเลือด
โอ้ อืม
ลาบเป็ดติค่ะ
ลาบเป็ดลาบไก่เป็น
อืม
เต็มผ้าถาดอยู่โอ้ยมันบ่ผู้หนึ่งบ่กินเลือดบ่กิน
ครับผม
ค่ะ
ของดิบของหยังเนาะ
ครับ
แล้วได้สันบ่เจ้าค่ะ
ฮะ
ได้สันบ่ค่ะบัดนี้
รับไว้ซื่อๆแต่ว่าบ่สันเพราะว่าแต่โตก็เป็นอะไรก็
อืม
อืม
บ่สันอยู่แล้ว สิเป็น งัวเป็นหยังบ่สันนะบ่สันดิบ
ค่ะ
อืม
เลือดมันก็บ่สัน
ครับ แต่ว่าในฝันคือเจ้าเอาลาบเลือด
เออ
ลาบเลือด
เอาลาบเลือดมาถวายอยู่
มาถวาย
เออ
เพิ่นว่าลาบยังนะครับผม
ลาบเป็ดลาบ
ลาบเป็ด
เออ
ใส่เลือดแดงเลยสั่นเพิ่นว่า
อืม
อืม อืม
ลาบเป็ดอันนี้คือเอาจับเอาความฝันที่มันอันนั้นจักหน่อย
ครับ
เออบ่ค่อยได้ฝันเรื่องแบบนี้ดอกอันนี้
ค่ะ
ครับ
ฝัน
ฝันว่าโยมเอาลาบเป็ดพี่น้องเป็นลาบเลือดนะครับ
เป็นลาบเลือดมาถวาย
ลาบเลือด ลาบเป็ดนะครับท่านผู้ชม เอาลาบเลือดมาถวายเอานะครับแต่ว่า905นี่ ท่านมหาได้มาจากไอ้
อุดรบ่ค่ะ
เพิ่น
อ่าสำนัก
สำนักปู่ทองคำ
สำนักปู่ทองคำครับ
ได้มาจากสำนักปู่ทองคำ
แล้วก็มันแล้วมันก็ตรงกันกับอันคำนวณพร้อมละตัวนี้เออ
นี่ตรงกับในชุดคำนวณของท่านมหา
เออตรงกันพร้อมเลยนี่ ตรงกันพร้อมเลยล่ะ
อันนี้เป็นเลขทูบเด้อพี่น้องเด้อที่เพิ่นได้มา
อันนี้เป็นเลขธูป
โอ้
ธูปมา
เข้าเจ้าไปเห็นก้อนหินบ่ครับอยู่หน้าบ่ครับผม
แม่นมันขึ้นอยู่หน้าถามเจ้าสำนักเขาเจ้าน่ะ
ขึ้นอยู่หน้า ครับ
แต่ว่าเจ้าสำนักเขาเจ้าก็บ่ได้ว่าอยากเฮ็ดหยังกับเรื่องพวกนี้ดอกเพราะว่า
ครับ
มันย้านไทบ้านเขาเจ้าต่อต้านเนาะ
ครับ
บัดนี้พอมันเป็นเจตนารมณ์ของ เทพบุตรเทวดาจั่งใดก็บ่รู้หรือสิเป็นเจ้าภูมิเจ้าที่จั่งใดก็บ่รู้นะครับ
ครับผม
เขาเจ้าก็เลยเฮ็ดมาเอาที่นาเจ้าของนั่นแหละครับเป็นเฮ็ดเป็นสำนัก
ครับ เฮ็ดเป็นสำนักอยู่นั่นโอ้สำนักอยู่หน้านี่เลยบ่
แม่น แม่นสำนักเอานาแม่นาหยังเฮ็ดเลย
เฮ็ดเลย
แม่นแต่ว่าโยมแม่เลาว่าแต่กี้คนก็เข้าไปหลายกันเดะ
แลบ
ค่ะ
อืม
อันสาเหตุนั่นคือเลาขึ้นมาแล้ว แล้วบัดนี้ให้อยากให้ผู้เป็นเจ้าของที่นี่เฮ็ดสำนักเฮ็ดหยังแต่ว่าเลาก็บ่มีทุนมีหยัง
ครับ ครับเอาละปูทองคำนี่เป็นปูเลยไหมครับที่เพิ่นอยู่นั่น
เป็นปู่ครับแม่นเขาเจ้าสิเข้ามาเข้าเลย
โหเพิ่นอยู่นั่น
โอ้เป็นร่างทรง
แม่น
บ่เป็นปู
มันบ่
เป็นคนเข้าทรง
เออเป็นคล้ายๆว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเทพบุตรเทวดาที่ปกปักรักษาก้อนหินก้อนนั้นนะ
ค่ะ
อ๋อไอ้เพิ่นเอิ้นไอ้
ค่ะ
ตรงนั้นว่าเลยเอิ้นว่าปูทองคำ
เออเป็นพุทธทองคำเพราะว่ามันเป็นก้อนหินใหญ่เด้มันเป็นรูปสลักเป็นพุทธรูป
โอ้ เป็นรูปพระพุทธรูป
โอ้ค่ะ
ครับท่านผู้ชม
มันก็มันขึ้นมาถามโยมแม่เพิ่นน่ะ
ครับ
มันขึ้นมาเลยถามว่าเพิ่นมันขึ้นมาจั่งใดก็มันขึ้นมาแล้วอาจารย์ว่าซั่น ขึ้นมาก็จุดอยู่นี่ล่ะเขาเจ้าก็เฮ็ดอัน
อืม
ศาลาน้อยๆครอบไว้เขาเจ้าก็มาตั้งไว้อยู่หม้องอัน
ครับ
อาสน์เขาเจ้านั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
เขาเจ้าก็ทำวัตรสวดมนต์บัดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเลขนั่นล่ะให้ดูตัวดูบัดนี้เลาว่าแต่กี้คนก็เข้าไปคักคือกันเดะ
อืม ครับ
คนนี่รถบ่มีหม้องจอดคือกันเดะ
อืมค่ะ
อืม
เต็มเลาว่าน่ะแม่ใหญ่กับอันเจ้าสำนักเพิ่นนั่นล่ะ
เอา เนาะพี่น้องเนาะหาได้โชคท่านมหากับมาเล่าสู่ฟังนะครับแต่ว่าตัวเลขของท่านมหาท่านมหากะคำนวณ
ครับ แม่นครับแม่น
กะเลนๆของท่านมหานี่
เล่นๆ <laughs> เออ
จะมีเด่นอยู่4ตัว9053พี่น้องจับวินเอาถ้าเด่นๆคือเก้ากับ0 แต่ว่านี่ท่านมหาได้มาจากอุดรครับสำนักปู่ทองคำนะครับท่านมหาก็ได้ไปน้ำเพิ่นแล้วก็เป็นเลขทูปนะครับเลขทูปพระเจ้าได้905หรือ509ได้อพี่น้องได้อหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่0หา90
เออ อืม อืม อืม
9หากระดังมาละดังสุงวด
อืม
นะครับเลขชุดนี่
อืม
นะครับหาสลากกินแบ่งไว้ นะครับเอากราบขอบคุณท่านมหานะครับเพื่อได้โชคมาท่านมหาเนาะ
ครับสาธุสาธุ
ท่านมหาฝันก็คือฝันว่าโยมเอาลาบ เลือดมาถวายเป็นลาบเป็ดได้อพี่น้องเด้อ อ่ะเอาเนาะท่านมหา
อืม
<laughs> ครับ
ขอให้โชคดีครับโชคดีโชคดีสู้ผู้สู้คน
หาโชคหาหมาน ครับสาธุครับผม
สา ธุค่ะท่านมหา
อืม
เอาพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับ